มื้อนี้นะจะมีเมนูนะคะยำปลากระป๋องเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง
เครื่องเคียง
จัดการเลย อ่า
มีต้นหอมผักชีโอ้ยหัวหอมแล้วก็พริกสดของเราเราสิยำใส่จานเลยนะคะเราเลยหั่นแบบนี้เพราะว่านี่ใส่ลงไป ต้องเอาเขาใส่นี่เด้อแซ่บ
คุกว่ะ
อืม ใส่ลงไปเลยค่ะเราสิยำใส่นี่เลย ตามด้วยมะนาวบีบจวดลงไป
โอ้
บีบลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาปรุงเครื่องลงไปด้วย เด้อ
ผงว่า
ผงนัวแล้วแต่ผู้มักเด้อ พ่อ มีพ่อเพิ่นนะพ่อยังใส่อีก
โอ้คือคือพ่อว่าซั่น
ซ้ำนี่แหละ บ่ได้ใส่อิหยังหลายนะคะอาจจะตัด เพียงเล็กน้อย <laughs> คลุกเคล้าเข้าไปเลยค่ะ
คลุกให้มันเข้ากันพี่น้อง
เมนูยำปลากระป๋องนี่ เป็นเมนูที่ง่ายแรงแล้วก็ แซ่บนะคะ
บางคนก็หั่นตะไคร้ซอยบางๆใส่เด้อพี่น้อง
อืม แล้วแต่ผู้มัก
เอาใส่สนิทกับพ่อ
ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว เรามีต้นหอมผักชีเรามีต้นหอมอยู่นะคะแต่ว่า
อืมเอาไปแต่แก้มเอา
ใส่หัวหอมอืม
โอ้น่ากิน ปลากระป๋องพิกัดบิ๊กซีนะคะราคาถูก
แล้วก็ยำง่ายๆเมนูนี้ง่ายนะคะหลายๆคนก็สิ มักกิน
อืม
เป็นเมนูที่
คลุกกับเขาพี่น้องซื้อเขามาหอมๆเลย
กินง่ายอืม มานะจ๊ะเรามาเจอกันตอนกินเลยค่ะ
อีกเมนูหนึ่งจ้าพี่น้อง
อืม
อันนี้ซื้อเอาหาแนวสด ต้มยำจ้า มามากินน้ำกันจ้า กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเจ็บมือ
โอ้ยแสบตา
เออฉันกับนั่นน้ำตาแตกเลยเนี่ย
เมื่อนี้กินเป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง
เขาถุงเท่าไหร่สิบบาท
คิดแบบ ใส่เสื้อใส่เสื้อตัวไล่สดเมื่อคืนเด้อเพราะว่า
ป้า
อันใส่ไล่สดแล้วก็ถอดออก
บัสิ บัสิกี้เขาสิบบาทเบิดโพดโพดอะไรนี่
อันนี้ต้มยำต้มยำน้ำข้นเป็นต้มยำไก่บ้านพี่น้อง
กินบ่เบิดดอก อุ้ย
แล้วก็มีพวงไข่ผมเลย
อุ้ยเหรอ
อืมเป็นน้ำข้น
เป็นน้ำข้น
น้ำข้นเออ
บ่แม่นน้ำข้น
น้ำน้ำข้น
กินบ่เบิดดอกว่า
อืม
ต้มเอา
อ่า มากินกันเลยเด้อบัดนี้
กินเลย ห้องไห้ห้านอง
ห้องไห้ครับ นั่งห้องไห้คนเดียวอยู่บัดนี้
นั่งห้องไห้คนเดียว
<laughs> มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันจ้า ใส่แบบลูกโดดหั่น หน้าหนา
แซ่บบ่
ต้องบีบมะนาวใส่จังหน่อย
บอก ก็ดูหน่อย มันบ่เปรี้ยวบ่
เออ บีบห้วยน้ำด้วยก็ได้
อีกบ่อีกจะเปียงบ่
ทำให้บีบก็ได้มันบีบห้วย อืม
จะเปียง
แสบตาหอมแดงครับ
เธอบ่ได้หั่นฉันเป็นคนหั่นเธอคือสิแสบตา
อืม ไปแล้วเปรี้ยวโพด
นั่นก็เธอบอกว่าบ่เปรี้ยว
ยำหอมแดงเลยนี่พี่น้อง
คลุกตีละบัดนี้
ปลุกเลยเถอะ โอ้เผ็ด กินจัด สุดยอดเลยพี่น้อง
อุ๊ยเหีย ผักเหีย
พักเงียบเลย
อืม
ไม่เป็นไร
บ่เผ็ดกะอันกัดพริกหน่วยนะคะ
เผ็ดเลือกกัดถึงอยู่
อืมกัดพริกหน่วยเอานะคะ
อืมมันใส่เอียงก่อน พริกทอดให้โอ้สุดยอด
ร้านใด
ร้านหน้าหอเขานี่แหละ
มีอยู่บ่
เออ
มันคือคนแท้
อืม
อืมบ่พริกบ่ไม่หยังวะอืมอืมอีหยังวะ
ระวังนะ
เอ้ยบ่พริกอีหลี อืม
อืม
ข้นแห้ง
รสชาติพอจะได้ปะ จืดไปหน่อยปะเพิ่งไหน
กินได้
อืม
โอ้ย อันนี้ยังก็ยำ
น้ำ
อืม
อืมแสบตา อืมต้มยำไก่บ้านแล้วก็มีพวงไข่พร้อม ขึ้นอยากเนาะ ห่อนๆครับ
อืม จักบาท
เจ็ดสิบบาท
อืม โอ้มีพวงไข่พร้อม
อืม
อืม คือบ่บอกมันหอม
เออมันห่อน
บ่เอาก็บ่เอาน้ำอืม
<laughs> บ่ยิงแสบตาแล้ว
อืม
โอ้ย อืม
เอาบกพริกใส่น้ำเอาหอมใส่น้ำ
อืม
คำเดียว โอ้มันตัดแบบ
อืม
อืม กลิ่นหอมลงไปก็ยังแตกอยู่ในอันนี้เนาะ
โอ้ยแสบตา บ่ได้เผ็ดเด้อพี่น้อง แสบตา
ไข่ยังเกาะ
กวางไข่มัน
พ่วงไข่
อืมสดน้ำ
อืม
กวางไข่
ไข่น้ำปลาเลยบอก
ได้ พิงบอกคุณว่าเอารสจัดๆด้วยไหมคะ
แถม คนคน
คนอยากใส่ช้อน
บ่เป็นหยัง โอ้ย ห้องไห้ละบัดเนี่ย ขอโทษเด้อ สู่ขี้หมูให้เบิ่งกืดๆอยู่บัดเนี่ย
บ่ได้เผ็ดนะคะ มันแสบตา อืม
มีเด้อ ผู้ใดสิหั่นหัวหัวมันบ่ฮ้องไห้
มีอยู่บ่
มีส่วนน้อย แต่ส่วนหลายนี่เขาหั่นอยู่พุ่นเขาย่างผ่านนี่น้ำตาเขาแตกล่ะ
อืม
โอ้ย
อืมความเข้มข้นในที่หนึ่ง
ผักเพิ่นก็เหี่ยวเหี่ยว
มันหอยเลย
คือจังยำหัวหอมนี่ล่ะ
อืม ไม่รู้หัวหอม
ใส่หัวหอมเบิดหัวหนึ่ง
ใส่ไปหัวหนึ่งเลยนะ หัวบักใหญ่ด้วยหอมแขก
หัวหอมทอดแต่ไข่
แม่น
โอ้ยตาแตก ใส่ต้มไก่วะไก่บ้านบ่โอ้คือคือไก่
อืม
อืมไก่แม่
เป็นว่าไก่บ้านด้วย
แม่นบ่
อืม ลองชิมมัน
บ่แม่น อืม
เดี๋ยวมื้อหน้าสิลองน้ำใส
เออ สู้ๆเบิดไปก่อน
เป็นการกินที่ทรมานมาก
โอ้ย
บ่ได้เผ็ดเด้
กินอยู่น้ำแบบยำเข้าไปมันก็ น้ำตาแตกไหม
แม่น
ทำไมหอมถึงใจร้ายจัง หอมทำให้คนร้องไห้ได้ อืม
มันใส่เห็ดให้พร้อม
บ่ ทำได้ว่าสิบ่งบอกว่าเป็นอันไก่บ้าน หนังบ่
มันก็สิเหนียว
อืม
มันเหนียวบ่กัน
ทำยังไง
ยามมันรู้สึกว่า
อืม
เพิ่นมีต้มยำปลานิลต้มยำปลาบึกต้มยำไก่
อืม
ตัวลงห้อง
กินเข้าไป
ยำผัก
หอมมันดีต่อสุขภาพไหม
ดีสิ
ทำยังไง
ไม่ให้เป็นหวัดไง
แต่ทำไมกินแล้วเป็นหวัดกินแล้ว
กินแล้วคัดจมูก
อย่างเงี้ย
กระตุ้นมากกว่าเดิมอีก
อืม
หรือว่า
อะไรอ่ะ
อะไรติดไอ้นี่ก็ไม่รู้ติดแก้ม
หนูเรียกเรียก อืมที่เขาปั้มตาแตกเว้ย
อืม ทรมานให้
เออ ปกติเขาย่ำให้กินกับบ่เป็นปานนี้เด้ อันนี้เจ้าของย่ำเองมันเลย
กินมันตลบในห้องมั้ง กับบอนั่นเนาะ
อืม อืม บัลลังก์เอาน้ำใสเด้อ
อืม ขมขมออกหวานหวานขมขม
อืม อืม
แต่สีสันนี่ได้เลยพี่น้องหน้าตาสีสันได้เลย
อืม
รสชาติกับพ่อใช้ได้ ใจบันที่ออกเหนียวเหนียวเนี่ย
เสียบยำปลากระป๋องเสียบ อืม
ลูกโดด
อืม
หาตอนปลายกันโอ้ โอ้อยากตาย
แบบอะไร
อากาศร้อนพี่น้อง ร้อนเอาร้อนบ่ ร้อนเนาะร้อนแต่เช้าเลย ก็บ่เช้าได้สวยแล้ว แสบ
อืม เออเออเสร็จเอา
อืมเนี่ย บ่ได้เผ็ดเด้อพี่น้อง แสบตา <laughs> โอ้ยตาย ต้มยำไก่กับมีแต่ไข่ไอ้เครื่องใน
ข้างในมันถือ
อืม
อันนี้ยังวะ เฮีย แต่ว่า <coughs> ขอโทษเด้อทำเพื่อนไฮไลท์เด้
อืม
เพิ่นบอกว่าให้กินนมๆกินจนเราจะอิ่ม
อืม ยังสาใจบอก
อืม กินจนกว่าจะอิ่ม
หมดแล้วนะคะ หมดไป
อย่าปิดคลิปเป็นไง หมดละค่ะ โอ้
โอ้ บ่มีเหลือนะคะบ่มีเหลือหมายถึงว่าหลังจากคลิปนี้ไปกับบ่มีเหลือนะคะ กินได้อีก <laughs> คุณอะบาย พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง โอ้คลิปนี้ทรมานแห้ง
เออ
ทึ่งหอนห้องหอนทึ่งแสบอืม
น้ำตาแตกแบบ ไหลผาบๆอ่ะ
รักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะก็ love you love you ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นผู้ใหญ่บ้านให้เราพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
ไปแล้วค่ะ
โอ้ยบอกพี่น้อง